สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอ่อเลิกงานแล้วนะครับ กำลังจะปิดร้านนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับรถไถนะครับ รถไถ แอล สี่ห้าศูนย์แปด สองคัน นะครับ คันนี้เป็นคันที่จอดหลังบ้านนะครับ เอามาจอดแทนที่คันนี้ คันนี้นี่เสร็จไปแล้ว เสร็จไปแล้วเอากลับไปนอนบ้านได้หนึ่งคืนนะครับ แล้วกลับมาใหม่นะครับ มาเปลี่ยนใบโรตารี่นะครับ ทีแรก แกจะเปลี่ยนเองนะครับ แต่ว่า พอดีมีงานเข้า มีงานไถนาเข้า แกก็เลยเอากลับมาให้เราเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนซีลตัวนี้ด้วยครับ เพิ่มเติม ดูน้ำมันรั่วนะครับ คอยดูว่ามันจะเปลี่ยนยากไหม แต่ผม ดูแล้วนะ น่าจะได้ถอดตัวนี้ ถอดแผ่นนี้นะครับ ออกนะ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าดูตาม ตามงานแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะได้ถอด ถอดตัวนี้น่าจะมีน็อตล็อกอยู่ข้างใน คิดว่านะ น่าจะมีน็อตล็อกเพลา นะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวเข้าไปดูตามช่อง ที่เขาเคยเปลี่ยนแล้วนะ ที่ช่องไหนที่เขาเปลี่ยน แล้วนะครับ ไปดูเขา เนื่องจากว่าเรายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ผมยังไม่เคยทำ นะครับ ส่วนมากก็จะทำแต่ คานหน้าครับ คานหน้าเป็นหลัก คานหน้าจะเสียบ่อยครับ ก็รถไถ นะครับ ทุกรุ่น ส่วนมากจะเสียที่คานหน้านะครับ เป็นหลักๆเลย เสียก็คือตัวนี้หลวม ส่วนมากตัวนี้จะหลวมก่อน เนื่องจากเวลาเราใช้งานแล้วเราไม่ได้ตั้งนะครับ ไม่ได้ตั้งไอ้ไอ้ตัวตั้งที่อยู่ในตุ๊กตาข้างหน้านะครับ ทีนี้มันก็จะสึกหลอสึกหลอหลวมปุ๊บก็ เริ่มไปหมดแล้วครับ จำปาเสีย เฟือง อ่า ด้วยหมูพังนะครับ เฟืองใบสีแตกอย่างเงี้ยนะครับ คันนี้ก็เจ็บเยอะอยู่นะครับ ก็มีลูกปืน นะครับ มีลูกปืน มีกึ่งบ่า กึ่งปอกมาสวมนะครับ <coughs> คันนี้ไม่ได้พอกเหมือนคันนี้นะ แต่เสียอาการคล้ายกัน แต่คันนี้วัดดูแล้วมันยังกลมอยู่นะครับ ก็จะไปกึ่งปอกเหล็กมาตีใส่เลยนะครับ กึ่งปอกเหล็กใส่ ส่วนตัวนี้ก็ แหวนรองเหมือน เหมือนคันนี้นะครับ ไอตัวแหวนรองเนี่ย ผมทำคลิปไปอยู่นะ แต่ผม ลงหรือยังไม่รู้ เดี๋ยวไปดูก่อน เนาะ ไม่รู้ว่าลงให้ท่านผู้ชมดูหรือยัง แต่มันมีวิธีครับ คือ เราเอาแหวนรองนะครับ เพิ่มอีกสักตัวสองตัวนะครับ เป็นวิธีแก้คานหน้านะครับ ที่ตัวตั้งมันสุดแล้วนะ ตัวตั้งสุดแล้ว ตั้งจนสุดแล้วนะครับ ก็ แก้แบบนั้นนะครับ คันนี้ก็จะทำเหมือนกัน เหมือนกันกับคัน ที่ลงไปในคลิปที่แล้วนะครับ เหมือนกันกับคันที่ทำก่อนสิเออ คันนี้มาทำทีหลังนะครับคันที่รอคิวหลังบ้านนะครับ ก็มี เปลี่ยนซีลกระบอกเลี้ยวด้วยนะครับคันนี้ ซีลกระบอกเลี้ยวรั่วนะครับ ยากอยู่นะ หรือว่าผมไม่ได้ทำบ่อยก็ไม่รู้ นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเอาออกยากครับ ซีลกันฝุ่น ซีลกันฝุ่นเขาจะเอากิฟ กิฟล็อกนะครับเป็นแบบที่เราไม่มีรูแย่เลยนะ ไม่มีที่ที่จะจิ้มออกผมก็เลย เอาสว่าน จิ้มนิดนึงนะครับเพื่อที่ เราจะเอา ไขควงแบนเล็กๆหรือไม่ก็ซี่ลวด จิ้มออกได้นะครับ นี่ นี่คือวิธี ทำที่ง่ายที่สุดนะครับ วิธีเอา กิฟล็อกออกที่ง่ายที่สุดนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นกิฟแบบ แบบเส้นลวดนะครับเป็นกิฟแบบเส้นลวดนะครับ เอาออกยากนะครับ ก็ลองดูนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นเทคนิคการเอาออกนะครับไม่ไม่เสียหายนะครับทำอย่างนี้ไม่เสียหายนะครับเรา ประกอบเข้าเหมือนเดิมได้นะครับเอาปาก กิฟไว้ ข้างๆรูนี่แหละเออไม่ต้องเอาไว้ไกลนะเอาไว้ข้างๆรู ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราก็จะจิ้มออกได้ง่ายนะครับเวลาแก้ไขครั้งต่อไปนะ ทำเผื่อครั้งต่อไปนะครับมันจะได้ง่ายนะครับ รถอายุอายุเยอะแล้วนะครับยังไงก็ มีโอกาสได้ทำอีกแน่นอนแหละนะครับ ก็คันนี้ก็รอเปลี่ยนซีลนะครับรอเปลี่ยนซีล แล้วก็ตัดใบ นะ ใบเขาได้ใบโรตารี่เป็นใบยาวนะครับใส่เป็นใบยาวทีนี้มัน มันโดนด้านข้างนะครับต้องต้องไปตัดออกประมาณเซนนะครับ สองข้างเลยนะ ตัดแค่ข้างละสามใบนี่แหละแต่ด้านข้างเนี่ยครับแล้วก็เปลี่ยนซีลข้างหนึ่งนะครับ